กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทางช่อง วิลัยให้โชค ทุกทุกท่านครับ มาพบมาเจอกัน เสาร์ของ วันที่ยี่สิบนะครับ เสาร์ของวันที่ยี่สิบ เป็นวัน อังคารนะครับเสาร์วันอังคารที่ยี่สิบ มาพบมาเจอกัน ตั้งแต่เช้ามืดกันเลยนะครับ อาครับมื้อนี้ แอดวิไลกับมีธุระปาปังนะครับจะเดินทางไปที่ตัวจังหวัดนะครับไปสำนักงานปฏิรูปที่ดิน นะครับจะไป เซ็นรับรองนะครับให้ ราษฎรในหมู่บ้านนะครับเป็น นะครับไปเซ็นหนังสือ นะครับที่ทำกิน นะครับที่สำนักงานปฏิรูปที่ดินหรือว่าสำนักงานสปกนะครับ ก็เลยลุก แต่เสาแต่เด็กนะครับมาหา เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทางช่องกัน ครับเมื่อคืนนี้ ครับแอดวิไลก็ได้นอนดึกจักหน่อยนะครับเมื่อคืนนี้นะครับกะ นอนดึกแล้วก็คำนวณตัวเลขแนวทางนะครับ อ่า เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับแนวทางตัวเลข ของแอดวิไลให้โชคนะครับ <coughs> อ่าก็ต้องขออภัยนะครับ ตื่นเช้ามาอาการ เป็น จะเป็นแบบนี้ทุกเช้านะครับแอดวิไล <coughs> ครับคำนวณเสร็จสิ้นแล้วนะครับชุดล่างนะครับ เดี๋ยวทางแอดวิไลจะ พาเขียนตัวเลขแนวทางสำหรับ เอฟ ซี นะครับ รุ่นสวรุ่นสูงวัยนะครับมีหลายรุ่นนะครับ เอฟ ซี ของแอดวิไลมีหลายรุ่นนะครับ เตรียมสมุดปากกาไว้นะครับเดี๋ยวทางแอดวิไล จะพาเขียนตัวเลขแนวทางนะครับ เดี๋ยวเสาร์นี้นะครับเข้ามาเอาชุดล่างก่อนนะครับเดี๋ยวชุดบนนะครับ แอดวิไลจะ ลงให้ที่หลังนะครับได้กันแน่นอนนะครับ ได้กันแน่นอน นะครับ ครับก็ต้องขออภัยนะครับเสียงขาดหาย แอดวิไลก็ทำคลิปเบิ่งแชทนำนะครับว่าสำนักใดแน่ ครับเสาร์นี้ส่งตัวเลขแนวทางบางเทียบางที่ก็ส่งมาตั้งแต่ช่วงกลางคืน นะครับแอดวิไลก็นอนนะครับ อ่า เพราะว่ามีธุระจะไปนะครับก็เลยตื่นแต่ดึก มาพบมาเจอกันอ่าเริ่มจากหลักสิบกันก่อนนะครับ เอาเลขวิ่งก่อนนะครับสำหรับชุดล่างของแอดวิไลนะครับ เลขวิ่งก่อนนะครับ เลขวิ่ง วันนี้นะครับชุดล่างนะครับ แอดวิไลคำนวณออกมาครับได้สี่กับแปดนะครับ สี่กับแปดเด้อครับสำหรับเลขวิ่งล่างนะครับได้สี่กับแปด ต่อไปครับ อ่าเบื้องหลักสิบกัน อ่าสิบล่างนะครับ หลักสิบได้มาที่ หนึ่ง ครับสาม ห้าครับ หนึ่งสามห้านะครับหลักหน่วย หลักหน่วยคือ หลักหน่วยคือ สี่เจ็ดแปดครับงวดนี้ สี่ เจ็ด แปด อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งสุดจับคู่กันนะครับ แอดวิไลจะวงกลมให้พร้อมเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่จะวงกลมให้เลย นะครับคลิปเดียวจบนะครับ สำหรับชุดล่างนะครับเบิ่งให้ดี นะครับ อ่า หลักสิบมีหนึ่งมีสามมีห้านะครับ หลักสิบอ่ามาเบิ่งชุดจับคู่กันแอดวิไลจะจับให้เป็นชุดเต็มนะครับ อาจจะจับให้เป็นชุดเต็ม เริ่มจากครับ เริ่มจากครับหนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด ต่อไปครับ สามสี่ เขียนตามเลยนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับเขียนตามเลย อ่าเข้าไปครับสามสี่ สามเจ็ด สามแปด ต่อไปครับห้า สี่ ห้าเจ็ด ห้าแปด อ่ะมีเก้าชุดนะครับ นี่คือแอดไว้ได้จับให้เป็นชุดเต็มนะครับชุดเต็ม อาย้ำว่าเป็นชุดเต็ม นะครับหลักสิบสี่กับแปดนะครับเป็นล่างอย่างเดียวเบิ้งให้ดีนะครับ เบิ้งให้ดีหลักสิบหนึ่งสามห้าหลักหน่วย สี่เจ็ดแปดนะครับ แอดวิไลจะขอวงกลมให้สามคู่นะครับสำหรับชุดล่างนะครับจะวงกลมให้สามคู่ นะครับ ชุดแรกครับ หนึ่งสี่ ชุดที่สองครับ สามสี่ ชุดที่สามครับ ห้าสี่ ขอวงกลมให้แค่ สามคู่นะครับหนึ่งสี่ สามสี่ ห้าสี่ ที่เหลือครับหนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สามเจ็ด สามแปด ห้าเจ็ด ห้าแปด เอฟ ซี ท่านใดมักชอบสามารถจัดได้นะครับ สรุปให้วันที่ สรุปนะครับ สรุปวันที่ ครับเช้าวันที่ยี่สิบ สรุปให้เลยนะครับ สำหรับชุดล่างนะครับคลิปเดียวจบไปเลย คุณพ่อคุณแม่อย่าลืมนะครับสรุปแล้วนะครับ สำหรับชุดล่างวิไลให้โชคนะครับ สรุปครับหนึ่งสี่ สามสี่ ห้าสี่ สามคู่เน้นๆนะครับ ที่เหลือสามารถจัดได้คือเก่าเหมือนเดิมนะครับที่แอดวิไลทวนให้เบิ่งครับหนึ่งแปด หนึ่งเจ็ด สามเจ็ด สามแปด ห้าเจ็ด ห้าแปด สามารถจัดได้คือเก่าเหมือนเดิม อาสำหรับเช้านี้คลิปนี้นะครับจากลากันไป คลิปต่อไปเป็นของสำนักใดรอติดตามฝากแชร์ให้กำลังใจแอดวิไลนำสัญจรบึงกาฬขอให้สุขโชคมันหมาน ทุกคนสวัสดีครับ